น้ำจิ้มซีฟู้ด
กำลังเป็นดอกพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงกันเบิดสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน โอ้ ของเล่นหนูน้อยได้นี่เนาะ จักคันจ่องคันห่มเลย บาดดอกใหญ่พอบ่เป็นเนาะ เป็นแต่ดอกน้อยพี่น้องเอ้ย กินข้าวเช้านำกันพี่น้องเอ้ย หังก็มาแต่เกี่ยวหญ้าให้งัวให้ควาย เกี่ยวหญ้าให้งัว แต่บ่ทันเอาลงให้ซ้ำ
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวเช้านำกันเด้อ ต้มหนึ่งหอย หานึ่งเอา
นึ่งหอย
แล้วก็แกงปลา
แกงปลาพี่น้องเอ้ยเนาะ
หน่อยสองโต
ฮะ ลูกน้อย
ปลาเค็งใส่
น้องพี่น้องเบิ่ง เนี่ยพี่น้องเอ้ย หนูน้อยไปโรงเรียนแล้ว
ไปแล้ว อันนี้หอยโข่ง
หมดจอมากินนำกันพี่น้องเอ้ย สุขุสุคน สุหม่องสุบ่อน
หอยโข่ง หอยเชอรี่
หนึ่งหอยโข่ง หอยเชอรี่
ถ้าต้มมาแล้วมันจะเป็นยางเยอะ
เฮานึ่งแล้วบ่มียางบ่
มียาง
แล้วก็แกงปลาพี่น้องเนาะ มากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังหลาย คลิปแต่ละมื้อ
หอยโข่งนา นี่ก็น้ำจิ้มเนาะ
แม่น น้ำจิ้ม แซ่บแน่นอน เฒ่าแม่ก็กินแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นหิวข้าวแฮง เพิ่นว่า อยากกินยา เพิ่นก็เลยกินก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ หลานสาวเพิ่นก็ไปโรงเรียนเรียบร้อย ขี่รถไฟฟ้าบ่มื้อนี้เลย
ไปผ่านหมู่
เพิ่นบ่ได้สิไปแปลงให้ลาวเจ้าเนาะ
แปลงก็ขี่บ่เป็น ฮะ ของก็หาคนขี่
<laughs> สบายดี มาเด้อแม่ แม่กินกับแกงปลาพี่น้องเอ้ย แกงปลาใส่
ต้ม
ยอดมะบวบ
น้อยของงาจังเจียว โอ้ย
สุดยอดเนาะ
หน่อย
อันนี้น้องไหม หอยโข่ง แล้วก็หอยเชอรี่ ไปเยื่องเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย ใส่เบ็ด แต่บ่ได้ ปลาค่อตัวเดียว มื้อเช้าอันเดียวปลาเค็งน้อยสองตัว ตัวหนึ่งก็กระปูกัดจนมุน แซ่บพี่น้องแซ่บ
แกงใส่ยอดบวบ
ผักเนาะ พี่ว่าเจ้าอยากกินไว้เลยเด้อแม่มินี่เอ้ย
คือว่าพี่น้องเขาว่า มันเคยเนาะ
โยนเขาโยนเขา
เคยเนาะ ปนแวบปนแวบ
ไปละมาแล้ว เอาไปตาก็ได้เด้อ พี่เพิ่นว่าอย่าไว้ไลายไว้ซั่น ไปไล่ตายเนี่ย
เคยโตได้พี่น้องเอ้ย เปลี่ยนแปลงมาได้
น้อยๆไล่มันจะนี่
ไปมา
ทำนี่นะไล่โคตร กินน้อยเขาย่างกินนั่งเขาเบิดเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย
น้องปลาทองมี
เอาไปก็
น้องปลาทอง
ท้อง
ไปดูต้นอะไรนี่นะคะเห็นไหม มีอิ่มทางมาขึ้น
อืม มันหลายมันขึ้นมาเบิดแล้วหอย
ที่ว่าคอยป่อนเขาจะซ่าแล้วมาได้เลย พอทานกิน เพราะมันบอกว่าบ่เรา มันบอกบ่หอยจ้ะบ่เรา
แต่มันบอกลูกนะ
บอกเนาะไปน้องนี้
อืม
นี่แต่น้องก็จะออก มันไป ไปช่วยพ่อหมดแล้ว
อ๋อ บ่ได้กินเลย มันน้อยทำโปรมือทำมือหนึ่ง หลายเท่านี้นะ กินสองคนกระแทบคือเก่าพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นหมากบ่หมากบอกจ้ะ
กำลังจ่อ
อืม
บวชปี
เป็นตาบ่ กับตำบักหุ่งเนาะ คักเด้อพี่น้อง เอาไง
ลมบ่นะครับมือ
ขึ้นออกไปนี่ ดูเปิดปลาจ้ะ
ไม่เป็นคน มันยังเปื่อยเลยนะคะ
เปื่อย ไปช่องบ่เฮ็ดก็บ่มี เรื่องบ่ออกเลยนี่แหละน้ำหมอง
เคยเอา
มันเคยเอานะ เห็นขายจานเนี่ยเฮ้ยว่าใกล้ๆกัน แม่นแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าใช่ไม่รู้เลย ไปเฮ็ดบานคำโอ้ย
อย่างที่บ้านเขา
มันคำอะไรเนี่ยบ่จักบ่ เอาคล้ายๆกันแล้วนี่พวก
อืมจากแต่ดอกบางคำดอกบางเทีย
กินได้บ่แม่ เจ้าตัวเฝ้าหรือไม่ใช่ แม่นก็แม่นแท้ ใส่แล้วบ่แม่นพี่น้อง ตามันก็กินได้อยู่บ่พี่น้องหอยเชอรี่นะ
คอมเมนต์บอกนี่เด้อ
คอมเมนต์มาบอกแน่พี่น้องเอ้ยถ้ากินได้ บ่เมาก็สิกินพี่น้องเอ้ย
จะได้ของ
จะได้ของนะ อันนี้ได้ยินเพิ่นว่าเมาก็เลยเอาออก ไม่ง่ายจะบ่มักก็ เต็มจุลูเลย โอ้เดี๋ยวนะใคร
มันลุกแล้วของใครของใครเนี่ยมันเลยคือต้มเลย แต่มันก็ลอยออก
ต้มยังมากระล้นเนาะ ยังหอดเลยพี่น้องเอ้ย
มาปล่อยงวงไปหมอ ดิ
ข้าวสวนคือเก่า
ตัวเทียงบ่
อืม
เออหมอลงมาลง
อืม
ก็ห้างข่อยแล้วเขาก็
อืม
เดี๋ยวตอนนี้ไปได้เด้
แล้วมันไม่มือบ่ออกไปหาเนี่ย
นี่ไม่ได้ว่าจะซื้อออกไม่จะลืม เดี๋ยว ตอนนี้บ่อยมากบ่กลัวไปอยู่ของเรา
เอาว่ะ
วัน เออเอามาเอาไปซักเอา ไปมองตามมอง มันควรอยู่
บ่มีคนนะ ของเขาใช้ร้อนบ่
มันเขาไม่เหือกปะอ่ะ มันเขา
แถวห้อง ครับพี่น้องครับ แกงปลากันนัวๆ ใส่ยอดบวบพี่น้องเอ้ย
อยากแกงปลาเค็งเนาะ อึดจะได้ปลา
ปลาอึดพี่น้องเอ้ยปีนี้
เราว่าคือเป็นวะ เขามา
มันเป็นเพลี้ยพยาธิ
เออ
ว่ามันไล่น้ำออกหมด
มีปลาอะไร เออ เป็นปลาอย่างไร
มันตรงแล้วบ่ เขาก็จะเพราะปานนั้นนะปีนี้ ขึ้นหน้าโคกคือกัน หาเห็ดกับตัวน้อย
นั่น
เขาบ่ขึ้น บุ้ยดอกคะน้า
บ่ ขาวๆ เป็น
ขาวๆ แล้วเป็นบ่
บ่เห็นเขาเลยทั้งหมดเนาะ นั่น พอกับข้าว
แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ถือไปถือแล้วเขาก็เลยอะ เพื่อมา ประมาณ 11 โมง 11 โมงเป๊ะลงมาออกโรงเรียน
ไปอยู่ เดี๋ยวนี้ไป คักๆ พี่น้องเอ้ย ใส่ปลาค่อ ผม ยิบยับเลย
เป็นไงบ้าง
ไปแล้วครับ
อะไรเนี่ย
ฮะ ย่อยย่างไปเอาไปห่อนเดี๋ยวเจ้าเลยครับ
แต่ลมมันขึ้น ลมละเนาะ เลย
เอาลมออก
บรรยากาศมันอยากคือเดือน 11
แม่น เอาลมออกเลยพี่น้องเอ้ย ส่งสัญญาณบอกว่าฤดูฝนเกือบสิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ปลายๆ แล้ว
ฝนก็บ่ดีปานใดปีนี้
ฝนบ่ดี เมื่อดำนาแล้วมานะ น้ำห้วยแทบสิบ่ได้แก่งเลย บ่มีน้ำแก่งเลย มากก็มีแต่มากน้อย
เห็ดปวกก็ได้กินงวดเดียว
ฝนบ่ดี เห็ดก็บ่ออก โอเคพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน เอา กินข้าวแล้วก็มาสูน <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้สำบายดี แม่มินนี่สูนถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ